สวัสดีครับ ผมเต้ยนะครับ จากช่อง ZITTIRAK นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับจะมา reaction เพลงจากแดนวรเวชนะครับ ซึ่งเป็นเพลงใหม่นะครับ ซึ่งมาในปี 2022 นะครับ ชื่อว่าเพลง Honey Latte นั่นเองครับ เป็นเพลงสดใสสดใสเนาะเราได้ยินของ teaser ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ลมที่พัดผิวกายของเธอทำฉันละเมอเมื่อได้กลิ่น
เสียงพี่แดนนี่ดีมาก
บอกให้รู้ว่าฉันควรที่จะต้องตื่นได้แล้วเมื่อลืมตารอยยิ้มของเธอภาพที่ได้เจอในทุกทุกเช้าบอกตัวเองว่าฉันโชคดีแค่ไหน กับปัญหาเรื่องที่ทุกข์ใจแขวนโลกทั้งใบไว้ที่บ่าแค่คิดถึงหน้าเธอก็เบาใจ
ภาพสวยมาก
แค่มีเธอแค่เท่านั้นพอฉันก็ไม่หวั่นไม่กลัวเรื่องไหนเพราะเธอคนเดียวคือพลังเปลี่ยนเรื่องยากให้มันเป็นเรื่องง่าย Baby you are my honey latte I need every day ทุกวัน เหมือนเป็นวันพิเศษแค่ฉันมีเธอข้างกัน แค่เพียงเธอ เธอ ที่ฉันขาดไม่ได้
มีเต้นด้วยนะฮะ
คนนี้ที่ใจฉันยอมจะหยุดไว้ แค่เพียงเธอ เธอ เธอคือคนสุดท้ายคนนี้ที่เป็นเจ้าของของหัวใจ
ดูมาตอนนี้ยังไม่เห็นหน้านางเอกเลยนะ
เธอเป็นเหมือนรสชาติละมุนเข้มด้วยกาแฟและรสนมหยอดเติมน้ำผึ้งที่หอมหวาน
ผมบอลเชียว
ส่วนผสมที่ไม่เหมือนใครให้ไว้และวันในใจทุกวันเพราะเธอคนเดียวคือพลังทำให้ฉันยังมีแรงก้าวไป Baby
ออกแจ๊ดแจ๊ดหน่อยเนาะ
you are my honey latte I need every day ทุก
แบบสวิงสวิงหน่อย
วัน เหมือนเป็นวันพิเศษแค่ฉันมีเธอข้างกัน
เห็นละ อ๋อ
แค่เพียงเธอ เธอ ที่ฉันขาดไม่ได้ คนนี้ที่ใจฉันยอมจะหยุดไว้ แค่เพียงเธอ เธอ เธอคือคนสุดท้ายคนนี้ที่เป็นเจ้าของของหัวใจ แค่เพียงเธอ เธอ ที่ฉันขา ดไม่ได้ คนนี้ที่ใจฉันยอมจะหยุดไว้ แค่เพียงเธอ เธอ เธอคือคนสุดท้าย คนนี้ที่เป็นเจ้าของของหัวใจ ขออะไรสักอย่าง เธอจะทำได้ไหม
โอ้ยมีพลุด้วย
โปรดอยู่กับฉันไปนานๆ แค่เพียงเธอ
คิดว่าเขาเอาไปเต้นใน
เธอ
TikTok แน่นอน
ที่ฉันขาดไม่ได้ คนนี้ที่ใจฉันยอมจะหยุดไว้ แค่เพียงเธอ เธอ เธอคือคนสุดท้าย คนนี้ที่เป็นเจ้าของของหัวใจ เธอเหมือนรสชาติละมุน
น่ารัก นั่นแหละครับก็เป็นเพลง Honey Latte นะครับจากพี่แดนนะครับซึ่ง มูดของเพลงนี้เป็นอะไรที่ใหม่มากเพราะว่า จะมีจังหวะออกสวิงแจ๊สมาในบางช่วงของเพลงเนาะแล้วก็เป็นเพลงใน แง่มุมบวกๆเนาะแล้วก็เรามาดูเครดิตกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็คือพี่แดนควบคุมการผลิตเองหมดอยู่แล้วละแล้วก็ โปรดิวเซอร์เป็นสุดเขตจึงเจริญก็คืออ๋อเอก Season 5นั่นเองนะครับเขียนเนื้อก็เอก Season 5แต่ว่าพี่แดนเป็นคนส่งคอนเซปต์ให้เนาะอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับไปดูเพลงนี้กันเยอะๆนะครับ เพลงหน้าจะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวรอดูที่ช่องนี้ครับติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ